สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ deadbydaylight วันนี้เรามาเจอเจ๊อ้วกโอ้โหเจ๊อ้วกหน้าเขียวชาเขียวแบบขึ้นอืดมากแม่ โอเคมา อ้วกไว้ก่อน ปนเปื้อน โอ้โหมีคนเรียกเราแต่เช้าเลยนะ เพิ่มแล้วก่อนเพิ่มแล้วก่อน เมื่อกี้มีใครเรียกเรานะ เมื่อกี้มีใครเรียกเรานะ แถวนี้อู้เห็นแล้วอยู่นู่นกันหมดเลย อ้วกใส่ โอ้ยสายนี้ยังจะหนีแล้ว มาไล่ยับทุกคน อ้วก อ้วกโลเอา อ้วก แพร่ระบาดแพร่ระบาด แพร่ระบาด แพร่ระบาด ว้าวไปทีนึงว้าวไปทีนึง เจ็บหนึ่งขั้นแล้วลุงวิวเจ็บหนึ่งขั้นแล้ว ไล่ต่อไล่ลุงต่อลุงวิ่งไปนู่นแล้วจ้า มาลุงมาให้หนูเผยแพร่ความเจ็บปวดของอ้วกหนูดีกว่ามาลุงมา ลุงไปไหนอีกแล้ววะ อ้าว มีเสียงคนเจ็บตรงนี้ ลุงอยู่ด้านขวา นี่ทางนี้ทางนี้ ปนเปื้อน เจ็บซองเขายังไม่เก็บนะฮะเขารอเขากลัวเราได้น้ำแดงแน่ๆเลย โอ้โหไล่คนเดียวทั้งอำเภอ ติดเชื้อ จ๊ะเอ๋ ติดเชื้อ อันนี้ อ้วกด้วยอะ ปนเปื้อน เก็บน้ำแดงขึ้นมา ทืบเครื่องก่อน ทืบเครื่องก่อนนะ โคตรชอบเสียงตอนมันสวดมนต์นะมันแบบ ไอ้นี่ดีอะไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเหรอ โอเคช่วยลงมาแล้วไปไหนแล้ววะ อุ้ยหายตัวได้ นู่นไง มันจะหมดแล้วเพิ่งหาลุงเจอ เดี๋ยวนะลุงเดี๋ยวนะลุงเดี๋ยวนะลุง งั้นเอาคนนี้ก็ได้ โอ้โหได้พอดีเลย นึกว่าเราจะเสียมีแทงหลังว่าแล้วลืมไปลอรี่ ไปขวาแล้ว ลอรี่ลอรี่ ปนเปื้อน ปนเปื้อน ปนเปื้อนปนเปื้อน มาไปเล่นไม้ต่อไปมา ไปเล่นไม้ต่อไปเลยมา อ้วกต่อไปอ้วกต่อไป มีไม้ โอ้เขาไม่เอาน้ำแดงกันเลยนะแต่ละคนเนี่ย หลอกกันไปหลอกกันมาหลอกกันไปหลอกกันมาหลอกกันไปหลอกกันมาเอ้าขอสักทีเหอะขอสักทีเหอะ ไหนเมื่อกี้ใครส่งเสียง มีคนอยู่แถวนี้ล้มไม้แน่เลย ไม่มาเว้ย ไม่มายังไม่มา ปนเปื้อนหูปั่นไฟกันไวมาก ไม่มีใครไปเอาน้ำเลือดเลยอะทุกคน ทุกคนเราจะ เก็บแค่นี้น่าจะเจอคนเก่งอยู่ทีมนี้ ช่วยกันมาแล้วช่วยกันไวมาก นู่นมีฉีกแล้วน่ะนะ เสียงไอดังมาก จะไปไหนเสียงไอดังขนาดนี้เนี่ย โอเคเมกกี้มา เมกกี้เมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ เมกกี้น่าจะอยู่แถวนี้นะ ไปไหนถอนเสาถอนเสาพี่พี่ไม่ชอบ ถอนเสาพี่พี่ไม่ชอบน้องเมก ปนเปื้อน ปนเปื้อนมา น้องเมกหนีไปไหนจะน้องเมกมานี่ พี่ไม่ชอบอย่ามาลองดีกับพี่นะ ปนเปื้อน เมื่อไหร่จะปนเปื้อนสักทีเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คประตูก่อนนะ ประตูนี้น่าจะมีคน ไม่มี น่าจะอยู่ทางประตูนู้น ไม่อยู่ อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเอ้า ชาร์จรอชาร์จรอ ออกไปเลย เมกอีกคนน่าจะรอด เก็บหนึ่งเองอะ โหกากเลยปานนี้ ปนเปื้อน ไม่ค่อยจะเล่นเจ๊อ้วกเลย ปิด ปนเปื้อน ปนเปื้อนเมกน่าจะอยู่ที่ประตูแล้วประตูมันไม่ยอมออกสักทีลีลาไง เสียเวลานี่เมกออกไปได้แล้วเมก เอ้าเมกไปไหนอะ หาประตูไม่เจอเหรอ อยู่นี่ไง มาเดี๋ยวพี่ให้ออกมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวให้ออกเอาไหม ออกอยากออกเปล่า อยากออกไหม อยากออกไหมอยากออกไหม อ่ะป่าป่าป่าจะพาออก ไป พาออกนี่ไงเดี๋ยวพาออก เนี่ยขึ้นสวงสวรรค์เลยเนี่ย เนี่ยเอาเสาที่น้องถอนของพี่อ่ะ ดีไหม บอกแล้วอย่าถอนเสาพี่พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบถอนเสาพี่พี่ไม่ชอบเนี่ย มีแต่วิญญาณที่ก็ยังตีได้ สรุปแล้วเก็บ2นะจ๊ะสำหรับเจ๊อ้วก โอ้โห ตัวนี้เขียวเชียว แรงไม่ขึ้นเลยนะ โอ้มีคนแรง9ด้วยเอ้ยแต่แรง9เขาก็ตุยนี่หว่า โอ้โห โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบายยอง